ค่ะพี่น้องพามาชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้องบรรยากาศดีๆตอนบ่ายๆค่ะพี่น้อง ปลูกกะหล่ำค่ะพี่น้อง ปลูกกะหล่ำแปลงกะหล่ำค่ะพี่น้องสวยงามค่ะกำลังห่อค่ะพี่น้องกะหล่ำค่ะสวยงามค่ะ นี่ช่องปลูกกะหล่ำค่ะพี่น้องกะหล่ำก็งามงามค่ะพี่น้อง ลองนี่ปลูกมะเขือค่ะพี่น้องปลูกมะเขือไว้แต่กินเหลือกินก็ขายค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้องต้นมะเขือก็งามงามพี่น้อง ออกดอกแล้วค่ะ ดอกดาวเรืองค่ะพี่น้องดอกดาวเรืองก็ปลูกไว้แต่ขายกันค่ะพี่น้องดอกไม้ดอกดาวเรืองสวยงามค่ะพี่น้องชมบรรยากาศแปลงผักดอกดาวเรืองค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เลี้ยงกบค่ะพี่น้อง ว่าเพิ่นเลี้ยงกบพี่น้องเพิ่น ป้าพี่น้องเพิ่นเพิ่นเลี้ยงกบค่ะพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นค่ะพี่น้อง ป้าพี่น้องเพิ่นเพิ่นเลี้ยงกบค่ะพี่น้องจิตพอเพียงค่ะพี่น้องพาไปเบิ่งอีแปลงหนึ่งค่ะพี่น้องมีไร่หนึ่งค่ะไร่ก็กล้วยล่ะค่ะพี่น้องปลูกมะเขือเทศน้ำค่ะพี่น้อง ปลูกมะเขือเทศ มวยสวยงามค่ะมะเขือเทศค่ะเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้อง เบิ่งเพิ่นรดน้ำเนี่ยค่ะพี่น้อง รดน้ำกะหล่ำค่ะพี่น้องปวดโอ้ยพี่น้องผักกะหล่ำเพิ่นปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง งามงามค่ะพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้องปลูกกะหล่ำอีกแล้วค่ะพี่น้อง สมบรรยากาศ ฮอตสปริงเกอร์ค่ะพี่น้องฮอตกะหล่ำค่ะพี่น้อง กะหล่ำปลูกใหม่ค่ะพี่น้องงามกำลังงามค่ะพี่น้องเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้อง สวน เศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้อง ปลูกมะเขือกระดกดกค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง มะเขือเทศค่ะค่ะพี่น้อง งามงามค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้องนะเว้ย มะเขือเทศจ้าเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้อง อันนี้แปลงดอกดาวเรืองค่ะพี่น้องสวยงามค่ะดอกไม้ค่ะพี่น้อง ปลูกมะเขือค่ะพี่น้อง กะหล่ำปีค่ะพี่น้อง แล้วก็ ทางผุนผ้ามาส้มอีกหม่องนึงค่ะพี่น้องในแปลงเดียวกันค่ะพี่น้อง อินทผลัมค่ะพี่น้อง พอเพิ่นปลูกอินทผลัมไปค่ะ มีไรเดียวมี สี่อย่างห้าอย่างพุ่นเด้อค่ะพี่น้องทั้งผลไม้ทั้งผัก เหลือกินเพิ่นก็ขายค่ะพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้อง ค่ะ มะละกอเตี้ยค่ะพี่น้อง มะละกอต้นเตี้ยค่ะพี่น้อง มะเขือเทศก็ดกดกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ พวกมะเขือเทศ สวยงามค่ะพี่น้อง ค่ะ เพิ่นใส่น้ำใดค่ะพี่น้อง หน่อไม้ก็มีค่ะพี่น้องแปลงอินทผลัมก็มีค่ะพี่น้อง เบิ่งคุณพ่อเพิ่นขยันแท้คุณพ่อมาขยันแท้
บ่มีแนวเฮ็ดนะครับผม
วินัยเฮ็ดเฮ็ดเล่นไปเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ป้าดพ่อมาขยันแท้เนาะพ่อหันหน้ามาแน่ป้าดคุณพ่อรอรอได้ค่ะนี่ค่ะ พี่น้องว่า แปลงพรวนดินพริกเพิ่นค่ะ พี่น้อง ปลูกมะเขือเทศเพิ่นก็ดกดกพี่น้องเมืองแหน่ทั้งมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ ดกขนาดเลยพี่น้อง จ้ะ จ้ะ จิตพอเพียงค่ะ หน่อไม้ก็มีค่ะ พี่น้อง อินทผลัมก็มีค่ะ พี่น้องมีทุกอย่างค่ะ จ้ะคุณพ่อคุณพ่อหันหน้ามาแน่คุณพ่อคุณรอแท้พ่อขยันเนี่ยเนาะพ่อเนาะว่า
ครับก็เฮ็ดไป
จ้ะ เฮ็ดไปเล่นไปเนาะพ่อเนาะ
ทาง ครับครับผม
จ้ะ
อยู่กับธรรมชาติเฮานี่ล่ะ
จ้าพ่อหันหน้าขึ้นแม่หนูสวัสดีล่ะค่ะสวัสดีค่ะ